ภายในเขตทุ่นค่ะ
คุณผู้ชมครับ
อย่าหมุน
วันนี้พา
อย่าเล่น
มาลองของ JBL ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ เอ้ JBL ของแท้ เออ ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่ของเรา
ด้วยนะคะ หาก
ครับสงกรานต์
และหากลูกค้าท่านใด
ปี67
ปวดหัวตัวร้อนปวดท้องเป็นไข้หรือได้รับบาดเจ็บสามารถมาขอรับยา
สาวๆตึมเลย
และทำแผลได้ที่กองอำนวยการนะคะ ทางคณะกรรมการกลุ่มท่องเที่ยวตำบลพันโค้งต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ เน้นย้ำนะคะอย่าเล่นภายนอกเขตทุ่นนะคะขอความกรุณาท่านกลับเข้ามาภายในเขตทุ่น คุณพี่เสื้อเหลืองนะคะที่เอาห่วงยางออกไปนอกเขตทุ่นนะคะ
ครับปี 67 มาเก็บบรรยากาศครับพิษณุโลก
สองคนนะคะขอความกรุณากลับเข้ามาภายในเขตทุ่นด้วยนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายขอขอบพระคุณค่ะ